ครับถ้าเด็กกำพร้าถ่ายรูปคนเดียวจะนับเป็นการถ่ายรูปครอบครัวไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหยอกหยอก
น้องถ่ายรูปคนเดียวก็คือรูปเดี่ยวครับ
ไฮเยอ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 ขอดูรูของ
เป็นอะไรอ่ะ
EA หน่อยครับ ลุงหน้าฤทธิ์สีดวงครับถ้าผมขึ้นโรงพักแล้วชักว้าวต่อหน้า10เวรแล้วบอกหยอกหยอกเขาจะให้อภัยไหม
หยอกหยอก หยอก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 
ลุงฮาเมดครับ
หยอกหยอก กูก็หยอกหยอก
ถ้าเราหมดปากเราจะเหี่ยมไหมครับ
หยอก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 
ไม่ใช่ไอโลนครับครีมติดมือครับครีมสไตล์ควายสตรีม
โอ้โห
ปีหน้าคอนเทนต์ใหม่ไลฟ์สดใหม่สดใหม่โดยการไลฟ์ล่าท้าผีในไทยให้ครบ 77 จังหวัดให้จบไหมคะ
ไม่เดี๋ยวลุงเอจะมีทีมงานไงน้องลุงเอจะมีทีมงานแล้วแล้วก็เกมมันจะหลากหลายขึ้นนะครับ
ลุงเอครับลุงเอกึ่มไหมครับ
นะฮะลุงเออยากทำคอนเทนต์อื่นแบบว่าเล่นในเกมแบบจริงๆแล้วแบบแพ้กินแบบนี้ไปเลยอ่ะ
ลุงครับงูจงอางมีคางแบบจริงไหมครับ
แล้วลุงเอจะแบบทำคางเวียทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ยลองดูว่าถ้าคางไม่แตกก็
ลุงลูอินฟินิตครับเดี๋ยว 100,000 sub ลุงเอจะทำ
ลงคลิปได้ครับ
QA นะครับอุ้ยหยอกหยอกตอนนี้400,000แล้วก็หยอกอยู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงหลอกลวง
ใช่ กูไม่ได้หลอกลวงเนาะ
ช่วยด้วยครับผมกำลังจะโดนจับคดีค่าแท็กซี่
เฮ้ยเป็นอะไร เฮ้ย
ไม่ได้จ่าย
อ๋อค่าแท็กซี่ไม่จ่าย
จริงครับลุงเอลองทำคอนเทนต์ใหม่ๆดูครับคนดูจะได้ไม่เบื่ออย่างเช่นตีกะหรี่กี่วันถึงน้ำหมดตัวตาย
ใช่ ดูคอนเทนต์มันคิดให้กู
สาวาสดีเขาอยากเห็นลุงเออาเครื่องดูดฝุ่นไปดูดน้ำแดงที่ศาลเจ้าที่ครับ
เห็นไหมคอนเทนต์แต่ละอย่างอ่ะตอนนี้เป็น donate เกี่ยวกับคอนเทนต์เนี่ยกูทำแล้ว
ลุงเอคะเคยทำงานเด็กปั๊มวันแรกรถดูดซ่วมมาเติมน้ำมัน95เต็มถังผมเติมใส่ถังยอด700,000กว่าทำไงดี
เห็นไหม
ลุงเอครับผมนับ
มึงเติมใส่ถังขี้เนาะมันเติมใส่ถังขี้น้อง
ลุงเบ้ครับวันนี้ไม่ลุงเอครับถ้าเราจะจับงูจงอางกดที่หลังคอมันแล้วมันไหวตัวทันเราไปบอกมันว่าหยอกหยอกได้ไหม
น้อง ครับ น้องงูมันฟังภาษามึงไม่รู้เรื่องหรอกมันฉกมึงตายโหงแหละ
ลุงเอครับอยากให้ลุงเอทำคอนเทนต์ออกไปหาไรทำข้างนอกบ้างทำ challenge ข้างนอก
ครับ นี่ไง นี่ไง ลุงเอไปทำอยู่น้องช่วยเสนอหน่อยว่าไปทำอะไรดีเดี๋ยวลุงเอกำลังจะสร้างทีมอยู่นะครับลุงเอไปทำอย่างอื่นบ้างทุกคนช่วยเสนอมาว่าลุงเอทำอะไรดี
ครับ AIABLA แยก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถสปอร์ตใจอยากเห็นลุงเอทำคอนเทนต์เดินป่าไปถูกงูจงอางกัดจู้ดี้แล้วเอางูจงอางยัดดากครับ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ เนี่ยมึงคอนเทนต์มึงบอกกูแต่ละอย่างอ่ะ
ควายบ้านอื่นกินฟางแล้วทำนาเอ้าด่าทำไมไอควาย
มึง เนี่ยวอกจ่ายภาษีวอกพ่อมึงอะวอกจ่ายภาษี
อยากให้ลุงเอกระโดดตึกโชว์คนดูครับ
เนี่ยแต่ละอย่างเอามีดปาดคอโชว์ <laughs> แทงพุงกี่ครั้งถึงจะตาย
ปิ้วยิงเข้ารูทเวลลุงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงโบบาน
กูเหนื่อยอะน้อง นะ ไปลูบหัวงูจงอาง ไปแย่ลุงงูจงอางโลนลี่แฟน
อยากเห็นลุงเอทำคอนเทนต์ข้ามจังหวัดไปไล่ล่าโรงทานทั่วประเทศเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันร้ายโรงทานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสเปกอาม่า ชอบมากเลยค่ะรอคอนเทนต์ใหม่ๆอยู่นะคะ
ไล่ล่าลงทานเหี้ยเลย
หนูแนะนำคอนเทนต์หนึ่งค่ะ ไม่ค่อยมีใครทำยอดน่าจะฉ่ำลองปาดคอดูค่ะ
อะไรวะ เห็นไหม
หนูมีคอนเทนต์ดีๆมาแนะนำค่ะได้รายได้ด้วยการสร้างทีมกรรมกรก่อสร้างเลยรายได้ดี
คอนเทนต์อะไรคะ มึงดูแต่ละอย่างไง
จริงไหมครับที่ลุงเอจะเปิดรับทีมงาน 400 กว่าคนอยากเป็นหนึ่งในนั้นครับ
นอนชักว่าว นอนชักว้าวกลางรางรถไฟมึงดูแต่ละอันน่ะ
ผมไม่รู้ลุงเคยเป็นเหมือนผมไหมนะแบบคิดอะไรเพลินไปหน่อยเลยเผลอควักจูดี้ออกมาควงเล่น
เป็นยังไงวะ กูไม่เคยจังไรได้เบอร์เท่าเบอร์มึงหรอก
ลุงเอถอกครับ
ครับ
ใช่ลุงเอไหมครับที่แสดงหนัง The Lord of the Ping
The Lord of the Ping
ลิงที่ดูดเงินคนดูอะครับ
ไม่ใช่ปิงดูดเงินคนดูครับ
เสนอคอนเทนต์นะครับ
ครับเอาดีๆนะ
เหลาจูดี้กลางสาธารณะ 24 ชั่วโมง
อ๋อเนี่ยแต่ละอย่าง
จะเป็นยงไงถ้าเอาจูดี้ถูงูจงอาง
เนี่ยมึงดูคอนเทนต์แต่ละอย่างให้กูเนี่ยให้คนอย่างกูเนี่ย
ถ้าเราจะจับงูจงอางแล้วมันไหวตัวทันเราสามารถบอกมันว่าฉกฉกได้ไหมครับ
ฉกพ่อมันฉกอยู่แล้วมึงไม่ต้องบอกมันหรอก
อยากเห็นลุงเอทำคอนเทนต์ไปตามสวนคนอื่นแล้วไปไล่เจาะรูต้นตานีของเขาทุกต้นเลยครับ
ลุย คน
กรงหัวจุกรำวงลุงเอจะสร้างทีมหรอคะขอให้เจอทีมเก่งๆและคนเก่งๆนะคะ
มีรูต้นตานี ครับ ใช่ ที่ขอบคุณมากครับ
เพราะหัวหน้าทีมโง่พอแล้ว
แม่งกำลังใจกู
อยากเห็นลุงเอใช้ชีวิตกับโจโฉในป่า 24 ชั่วโมงครับ
ลุงเอไม่ไหวน้องคอนเทนต์อย่างนั้นลุงเอกลัวงูนะครับกลัวจริงกลัวงูกลัวผี
สวัสดีครับอาจารย์เอคนตื่นทำ
คือลุงเอเป็นคนกลัวงูกลัวผีแบบเข้าเส้นเลยนะน้องกูไม่ได้กลัวแบบแกล้งนะกลัวจริงนะงูนี่กูเดินไม่ออกเลย
ลองทำคอนเทนต์สอนวัยรุ่นไหมครับตีกะหรี่กี่ครั้งถึงติดเอด
มึงคิดดูขนาดงูเขียวอะที่พันอยู่ต้นไม้อะกูเห็นปุ๊บกูแข็งตัวแข็งไปหมดเลยอะตอนเด็กๆกูโดนหลอกบ่อยไงกลัวผีเหมือนกัน
หรือ 300 ตีกะหรี่ทั่วไทยก็ได้ครับ อยากให้ลุงทำคอนเทนต์ยืดคาดอให้ยาวที่สุดแล้วเอาตลับเมตรมาวัดครับ ลุงเอลองทำคอนเทนต์รีวิวบ้านหรือเล่าประวัติตัวเองดีไหมครับ แล้วจบคลิปด้วยการเอาจีบีดยัดดา
เกือบจะดีเลยนี่
เอาคอนเทนต์วิ่งรอบโลกเหมือนอาราเล่พี่แยก
โอ้โหวิ่งรอบโลกไอ้เดินไปเซเว่นยังหอบมัดดู
ผมคิดออกแล้วครับลองไปนอนให้10
ครับ
ล้อเหยียบหน้าโง่โง่ของลุง เอเราจะตายไหม
เอ๋เราจะตายไม่ให้พ่อไปนอนแต่ให้10 ล้อเหยียบไป
เลิกด่าลุงเถอะไม่รู้ว่าไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์สุดท้ายไหม
เออ
พรุ่งนี้ลุงอาจโดนรถชนตายก็ได้
ดูมึงพูดนะ
ลุงเอกุมีคอนเทนต์มาเสนอเอาหัวไปไว้ใต้ล้อรถแทนแตงโมแล้วขับรถเหยียบแล้วมันจะแตกไหมนะ
เฮ้ย
ลองคอนเทนต์นี้ดูไหมคะ 1 ท้าคนไทย
คอนเทนต์อะไร
77 ล้านคนต่อย 2 ท้าต่อยคนดูในไลฟ์ 3 ชูหูหน้ารัฐสภาแล้วบอกหยอกหยอกค่ะ เสนอคอนเทนต์ได้บุญด้วยครับ ถูกใจสเปครุ่นใหญ่ด้วยครับ 24 ชั่วโมงทำบุญ 128 วัด อยากเห็นลุงหงอทำคอนรูม้วนสลูตัวเองค่ะ
ให้พ่อมึงไปให้ทันไป128 วัดใน24 ชั่วโมงให้พ่อมึงทำ
ลุงรู้แนะนำคอนเทนต์ครับ vlog 1วันว่าก่อนที่ลุงเอจะขึ้น stream ต้องเตรียมการอะไรบ้างผมแนะนำครับ
อ๋อถ้า vlog 1 วันกูไม่ได้เตรียม
ทำคอนเทนต์สอนหนีภาษีหน่อยครับ
น้อง น้องถ้า vlog เตรียมการว่าก่อนขึ้น stream ทำอะไรบ้างกูไม่ได้ทำ กูไม่ได้ทำ
คอนเทนต์ครับของผมสามากครับไถจูดี้รอบอุบล
มึงเชื่อไหมเวลากูแต่งตัวไอ้ทำไมมันออกมาอุบาทเลยไหม กูมาแต่งตอน
ผมรู้ว่าลุงไม่เอางั้นจูดี้ปะทะรถถัง
5:45 อันนี้เรื่องจริงนะกูส่วนใหญ่กูมาแต่งตอน 5:30 5:45 เนี่ย
ลุงชาติหมานรถครับลองทำคอนเทนต์แบบว่าลองวิ่งตัดหน้ารถสัก24ชั่วโมงดูว่าเราจะตายไหมนะ
นะครับ กูว่าตายตั้งแต่2รอบแรกน้องไม่ต้อง24 หรอก
ลุงน่าเสนอคอนเทนต์นะครับเล่นซ่อนแอบกับสรรพากร24ชั่วโมงถ้าหาเจอโดนยึดบ้านพร้อมเต้นบราซิล
ครับ
ลุงเอครับออฟติมัสเกิดที่โรงพยาบาลหรือโรงรถครับแล้วมันออกคลอดจากแม่มันมาเลยไงครับ
พร้อมยึดบ้านพ่อมึงคอนเทนต์ต้นตีน แม่งแอบปาสปกร24 ชั่วโมงถ้าเจอไปโยนยึดบ้าน
สนับสนุนให้ลุงเอทำคอนเทนต์ไปที่กลางสยามแล้วแก้ผ้าวิ่งไล่หาคนครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมภัยสังคมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวลอกโรคจิต ลุงเอครับเสนอคอนเทนต์ครับตามติดชีวิตสรรพากร1วันหรือคอนเทนต์วิ่งหนีงูจงอางหักเยว
ครับ ครับ งูจงอางหักเยวอยู่ไงอ่ะ
ผมทำรถมาใหม่ฟังเสียงรถผมไหมครับแวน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 
เสียงไม่ดีน้องเปลี่ยนท่อหน่อย
เอาคอนเทนต์เป็นอาจารย์ใหญ่ให้นักศึกษาวิขาแพทยศึกษาครับ
ดูคอนเทนต์แต่ละอย่างได้บุญจริง
อยากเห็นลุงเอทำคอนเทนต์นอนกอดงูจงอาง24ชั่วโมงครับ
น้องกูไม่อยู่ไม่ถึงหน่อยสัตว์ตายตั้งแต่ชั่วโมงแรกไอ้ฉกกูแล้ว
คอนเทนต์ในอันนึงได้ผลมากครับไปคอนเสิร์ตศิลปินสาวแล้วถ่ายนมเขาลง
คอนเทนต์อะไรวะ
TikTok เหมือนมียูทูบเบอร์คนนึงดังจากคอนเทนต์นี้
กูไม่เคยทำน้อง
ลุงที่ใหญ่ไข่5โลครับ
โอ้โห
เคยคิดเชิงคอนเทนต์ไหมครับแบบชูวูในที่สาธารณะทดสอบสังคม
อย่าไม่ทำ มึงทดสอบฮิปไปชูวูเขาจะได้ตบกระบาลกูน้องคอนเทนต์แต่ละอย่างมึงให้กูทำเนี่ย
ผมจับงูทีเผลอแต่ ลุงเอครับลุงเอครับลุงเอลองทำคอนเทนต์จับงูจงอางไปกัดกับออปติมัสพามหน่อยครับ
ครับ มึงมันเป็นไปได้เหรอคอนเทนต์พวกมึงไอ้
ลุงเอลองไปทำคอนเทนต์วิ่งหลบรถบนออโต้บานใน section ที่ไม่จำกัดความเร็ว 24 ชั่วโมงดีไหมครับ
น้องมึงอย่าให้เรื่องให้กูตายทั้งนั้นไอ้เหี้ยแต่คอนเทนต์เนี่ย
คอนเทนต์ไอ้นี่ครับลุงทดสอบว่าเอาปืน100กระบอกจ่อมาที่ลุงแล้วก็ลองยิงดูว่าลุงไหวไหมชิวชิว
ชิวไหม
ผมขอเสนอคอนเทนต์ครับแกล้งฉลาด 24 ชั่วโมงแล้วเล่นเกมที่ไม่เคยเล่นแล้วปิดคอมเมนต์คนดู
โอ้แกล้งฉลาด24 ชั่วโมง
ทำคอนเทนต์ทำงานบาเก้ที่พัทยาครับว่า 24 ชั่วโมงเราจะโดนจกรูสุโกยกี่ครั้งนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วยช่วยกันครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก
กูไม่ไหวแล้วน้อง
ทำคอนเทนต์เข้าวัดไหว้พระสวดมนต์ทำบุญไหมครับเจอแต่ละโดเนท
เฮ้ยนี่เป็นคอนเทนต์ที่แบบดีที่สุดแล้วล่ะ
ผมมาบอกคอนเทนต์คุณภาพครับให้ลุงเอดินถามคนไปทั่วว่าเงี่ยไหม
คอนเทนต์พ่อมึงแต่ไอเดินถามคนไปทั่วว่าเงี้ยไหม
ลุงเอส
คอนเทนต์เหมือนเป็นคนโรคจิตอะ
56 มือหมูแต่ลุงพะโลใกล้บูดครับแนะนำคอนเทนต์วิ่งแข่งกับรถไฟถ้ารู้ว่าจะแพ้กระโดดตัดหน้ารถไฟครับ
น้อ งให้พ่อมึงวิ่งแข่งกับรถไฟ
ลุงครับ2วันนี้ผมได้เรียนรู้เยอะเลยคอนเทนต์ครับจำลองเป็นคนตาบอด1วันเอาเป็ดโปรหยอดตาพร้อมเอาชีวิตรอดในป่าเผื่อจะดังลองดูนะ
ถ้ารู้จะแพ้กระโดดตัด พ เป็ดปูหยอดตาพ่อมึงเถอะ
เสนอคอนเทนต์ค่ะลุงปีนขึ้นบนหลังคาแล้วสไลเดอร์ลงมาเหลาจูดี้ไปด้วย
สไลเดอร์ลงมานะครับปีนหลังคาแล้วสไลเดอร์ลงมา
หยุดเสนอคอนเทนต์ครับ How to กระโดดจากพื้นโลกยังไงให้ถึงดาวอังคารหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนไทยบินไปไหน
กูเหนื่อยเลย
ทำคอนเทนต์นี้ไหมครับ 24 ชั่วโมงนอนในบ่องูไหมนอนอยู่ดีๆงูเลื้อยเข้ารูวิญญาณ
คอนเทนต์เลย อ่อนแรงแล้วเนี่ย
เอออกไปทำคลิปข้างนอกแนวท่องเที่ยวดีไหมคะ เกาหลีเหนือขอตบพี่คิมหนึ่งทีบอกหยอกหยอกเที่ยวชิว
เกือบจะดีแล้วเที่ยวเกาหลีเหนือ
ๆลุงหัวกระดอเขียวครับทำคอนเมนต์เอางูจงอางมากัดกับอีกาบ้านหนองกึ่มใครจะชนะครับคอนเทนต์นี้ทำได้แน่ครับ
ไปตบหัว ไปตบหัวพี่คิมแล้วบอกหยอกหยอก คอนเทนต์เลยวะ
วิธีเอาตัวรอดจากออปติมัสปีเตอร์แดนแมนและสรรพากรพร้อมกัน100 วันให้ลองทำคอนเทนต์คนดีสอนวิธีการจ่ายภาษีย้อนหลังพร้อมวิธีการคำนวณค่าปรับครับ
ทุกวันนี้กูก็ทำอยู่น้อง เดี๋ยวลุงเอมีคอนเทนต์แบบ ต้องมันน่ะ
ลุงเอครับลองทำคอนเทนต์ถ่ายจูดี้ตัวเองลง
ครับ
TikTok แล้วบอกหยอกหยอกได้นะครับ
น้องหยอกพ่อมึงอะช่องบินในควาย
เอาคอนเทนต์แบบมีสาระดีกว่านะบิด stream ยังไงให้เนียน
มันไม่เนียนหรอกน้องแล้ว
ผมขอเสนอคอนเทนต์นี้ครับเอางูจงอางมาปล่อยในห้องแล้วเอาชีวิตรอด
ครับ
24 ชั่วโมง
ให้พ่อมึงเอาว่ารอดไอ้ถ้ากูไม่รอดอะไร
ลุงถลกหนังปลาหุ้ย 8,000 สมสนับสนุนวิ่งแข่งรถไฟแล้วถ้ารู้ว่าไม่ไหวให้กระโดดตัดหน้ารถไฟครับ
ถ้ากูไม่รอดใครรับผิดชอบ คอนเทนต์พ่อมึงไอ้ควาย
เสนอนะครับ 1เป็นคนเขมรยังไงให้คนไทยไม่รู้2 ลองกินก้อนคอนเทนต์นี่โดนครับถูกใจ
วิ่งแข่งกับรถไฟถ้ารู้ว่าไม่ทันให้กระโดดตัดหน้ารถไฟคอนเทนต์สตรีนะครับ
FC เฉพาะกลุ่มลุงอะครับล้างห้องน้ำวัดทั่วประเทศถูกใจไวทอง
เอาที่มันตื่นเต้นหน่อยน้อง
ถ้าไม่เสนอคอนเทนต์พัฒนาตัวเองนะครับ100วิธีพัฒนาตัวเองเป็นไกรทองสู้กับจระเข้
ให้กูพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นไก่ทองให้พ่องไปสู้เถอะ
ขอเสนอคอนเทนต์นะครับชูวู่24 ชั่วโมงในห้องสี่เหลี่ยมเพื่อทดสอบความแข็งแรงของจูดี้ ขอเสนอคอนเทนต์ค่ะจัด 10 อันดับสิ่งของที่ยัดรูจุกกระดุยค่ะแล้วเสียวกัดฟันมากที่สุดค่ะ
ครับ กูกลัวจริงๆ
ลุงเอครับอยากให้ลุงทำคอนเทนต์วิ่งในสนามแข่งรถก่อน10
กูไม่ไหวหรอก
นาทีแล้วให้ฟอร์มูล่าไล่ขับชนครับ
ดูคอนเทนต์มันนะ
ขอเสนอคอนเทนต์ดีๆครับทำในสิ่งที่ลุงถนัดเช่นโดนซอยรูดาก24
ครับ
ชั่วโมงครบ ว่าไปต่างประเทศไหมคะน่าจะเหมาะไปลองใช้ชีวิตในยูเครน24 ชั่วโมงจนกว่าจะโดนระเบิดลง
น้องมึงดูให้กูไปอยู่ในท่ามกลางสงครามมาอีกสัก
ลุงเอเคยคิดลุงครับลองคอนเทนต์นี้ดีกว่าครับเอาใจสปอนด้วยคอนเทนต์เกย์
อันนี้ดี
threesome กับแอดมินจีบีดกับออปตุสชั่วโมง
น้องเกซีซัมโพ
คอนเทนต์นี่คังไหนไหนไข่มิ่งก็กันน้ำไปรับตัดผมพวกกลุ่มปลาฉลามปลาดอลลี่ปลาท่องโกไรงี
คนมันพ่อตัดผมดัดสลัก
ลุงเอสดือโบคะหนูขีดเสนอคอนเทนต์ง่ายๆค่ะว่ายน้ำในบ่อลาวา
ครับ ง่ายๆ
ผมมีคอนเทนต์มาเสนอลุงทำ QA สิครับเหมือนที่คนมีอารยธรรมคนอื่นเขาทำกันจะได้เป็นบ้าง
มึงหลอกด่ากูไหมเนี่ยเฮ้ย
ลุงเอครับคอนเทนต์นี้เลยครับจับงูจงอางไปต่อยกับปีเตอร์เดนแมนครับผมถ้าเราไปผูกคออยู่ที่สะพานลอยจะมีคนมาช่วยไหมน่ะ
ครับ แต่ไปต่อยกับปีเตอร์เบนแมนเนี่ย อยากอาจจะนัดเขาอยู่นะคลิปแรกๆนะครับแบบไปซ้อมมวยที่
ลุงเอครับมาเสนอคอนเทนต์ครับให้ลุงเดินตามผู้หญิงแล้วจกเขาลุงบอกไปว่าหยอกหยอก
ค่ายปีเตอร์ อาจจะมี หลอกแม่มึงไงหมดจับกูไม่คุ้มไม่ควาย
เสนอนะครับ 1 เป็นเขมรยังไงให้คนไทยไม่รู้
เนี่ยลุงเอ
2 ลองชิมครี่ของคนแต่ละจังหวัดแล้วรีวิวดู
ให้พ่อมึงไงชิมที่คนแต่ละจังหวัดอีก
เสนอคอนเทนต์นะคะเปิดใจกับแฟนคลับรูสไปเดอร์แมนพร้อมใช้งานแล้วปกป้องรูเป็นเวลา100
ไม่เหมือนกันหรอ
วัน อยากได้คอนเทนต์เสียวต้องอันนี้ครับ24 ชั่วโมงเหยียบนกหวีดได้กี่อัน
เอา
นกหวีดอยู่ในปากตำรวจ
โอ้โห
ลุงแหนมตุ้งดุกดิกครับทำคอนเทนต์จัดอันดับท่าชู่วู่สุดเสียวหน่อยครับ
ครับ สาดจะแดกแล้วกูแม่ง
คิดคอนเทนต์เอาอะไรยัดฟินสุดแน่นอน100 อย่าง
แน่นอนพ่อมึง โอ้โห
ขอเสนอคอนเทนต์ครับจูงหมูเข้ามัสยิดตอนกำลังละหมาดแล้วเอาชีวิตรอด
ท้อง
เสนอคอนเทนต์ค่ะกระโดดแม่น้ำเจ้าพระยาและอาศัยชีวิตอยู่ในน้ำ 24 ชั่วโมงค่ะ
มึงดูแม่งไงแต่ละอย่างอะ ไอ้สัส มึงดูมันดิ
เสนอคอนเทนต์ค่ะเอาชีวิตรอด24 ชั่วโมงจากกลุ่มเกย์อินเดียมหัศจรรย์ถล่มรูดุกดุยขนปุย
จริง
คอนเทนต์นี้เลยค่ะเอาลุงเอไปปล่อยอวกาศเลยเอ๊ะลุงเอจะกลับมาได้ไหมนะเงินรางวัล 50,000 คอนเทนต์วิทย์น้ำช่วยปลาในมหาสมุทรครับ
เก็บไว้เถอะอีดอก
เสนอครับให้หากลุ่มพวกหัวโล้นนั่งกินเหล้าแล้วเดินเอาหวีไปหวีผมเขาครับแล้วบอกหยอกหยอก ลุงเอครับทำคอนเทนต์ไปหยุดสงครามยูเครนรัสเซียด้วยการยืนถกดากโชว์กลางสนามรบเพื่อสันติอ้าปากหน่อยครับ
ไอ้พ่อมึงวิทย์แต่น้ำมหาสมุทรกูจะเกือบติดคอตาย
อ้าอีกอ้าอีกจะแตกแล้วอ้าด่าทำไมชอบก็เสนอคอนเทนต์ดีๆครับทำผิดกฎหมายหมายทุกข้อถ้าจะโดนตำรวจจับให้ปาดคอตาย
ให้พ่อมึงทำแต่ละคอนเทนต์นี่
แนะนำคอนเมนต์ครับเอาแมงมุมแต่ละสายพันธุ์มากัดจนกว่าจะกลายเป็นสไปเดอร์แมน
ให้พ่อมึงทำเลย
อยากให้ลุงเอทำคอนเทนต์ง่ายๆครับแบบที่ลุงเอถนัดด้วยการนั่งกินนรี1 ขวดต่อ1 นาทีตลอด24 ชั่วโมง
น้องหนึ่งขวดต่อหนึ่งนาทีมึงเอากูตายทั้งนั้นน่ะ
ลุงครับลองทำคอนเทนต์ยัดดากด้วยสิ่งที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร
ครับ
A ถึง Z
น้องถ้ากินยังพอว่า
อวยพรวันเกิดให้หน่อยครับชื่อเทพเจ้าฟันเหลือง
birthday เทพเจ้าฟันเหลืองนะครับน้องมึงแต่ละอย่างอีสัตว์ให้แมงมุมมากัดจนกว่าจะกลายเป็นสไปเดอร์แมน
อยากให้ลุงเอทำคอนเทนต์บินไปหาโรนัลโดกับเมสซี่แล้วถามอย่างใจกล้าว่าเคยดูตีสิบไหม
โอ้โห เดี๋ยวนะกูสาบินไปเจอโรนัลโดกับเมสซี่ไปถามเขาดูตีสิบไหมซื้อใครดูตีสิบไหมอย่างเงี้ยแค่เนี้ย
ลุงเอกล้าถอดเสื้อ
ฮะ ทุกคน <laughs> ทุกคน หยุดตั้งกับยาหยุดทุกคนลุงเอปิด donate แล้วนะหยุด donate ไม่งั้นไม่ได้เล่นนะครับ นะฮะอย่าว่ากันนะลุงเอแจ้งเตือนมานานแล้วนะครับ
เอนี้มุงหลักแหลมเนื้อรอบแรกมุงก็ถ้าให้คนดูโดเนตติดกันทีนี้มาให้โดเนตคิดคอนเทนต์ไอสัตว์ ธงชาติและเพลงชาติไทย ยืนเป็นตุ๊ด นั่งเป็นตุ๊ด มองจอเอาไปหนึ่งปะร้องอีกปะ ลุงตกขาวครับคอนเทนต์ลองลิ้มรสปาร์ตี้รูสวรรค์100ประเทศแล้วมาสรุปประเทศไหนถูกใจสุด
ครับ น้องมันไม่มีให้ใครกูไปลองลิ้มขนาดนั้นหรอก
อยากให้ลุงเอทำคอนเทนต์ง่ายๆครับนั่งหน้าคอมพูดสอนว่าเทคนิคอะไรทำให้คนโดได้ตลอดเวลา
อ่ะ กูพูดของกูปกติมึงโดกันเองอีอยากทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยใช่เอาแบบตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยคนดูได้ลุ้นไปด้วยอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบขโมยปืนในโรงพักอะไรเงี้ยลองดู นะครับ เข้าไปช่วยผู้ต้องขังอะไรเงี้ยออกแนวตื่นเต้นหน่อยหรือไม่ก็แบบลองถือเนื้อดิบเอาเนื้อดิบพันกับตัวแล้วเดินไปหาเสืออะไรเงี้ย น่าจะ work